จึง สำบายดีบ่นอ บ่ได้พ้อหน้ากันตั้งดน เดี๋ยวนี้มีคน คอยดูแลละไป แต่งงานแล้วบ่ มีหรือยังคนที่ถือใจ ซุมื้อนี้อยู่กินจังใด ถามไทยด้วยความคิดฮอด บ่ได้พ้อหน้ากัน อ้ายนั้นก็ยังคือเก่า แต่ว่าทางเจ้า มีแล้วบ่คนนอนกอด อยู่ห่างกันไกล มันพอเป็นคนตาบอด คิดฮอดตลอด ตอนเคยพอดหักสองเฮา
ตั้งตั้งซื้อไว้ยังบ่สอน
อันมันเจ้าแต่งงาน ป่านนี้คือสิมานทองใหญ่ ฝากแน่เลยฝากให้ใส่ซื้อดูว่าบักบัวสอน ยายผัวเจ้าหู ในน้ำของผู้บ่าวเก่า คันเป็นสิเบา อายนี่ก็ดีใจนำ สาวเก่าเฮาเอ้ย คนเคยหา